สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการ Hotline เกษตรนะคะ จะเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ในช่วงเวลา 15:30 น.จนถึงเวลา 16 น.โดยประมาณนะคะ อยู่กับดิฉันเหมือนเช่นเคยค่ะ เอมมาสุไลมานนะคะ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูราคาของมะนาวในช่วงหน้าแล้งนี้นะคะเนื่องจากตอนนี้ค่ะราคาก็เริ่มที่จะปรับตัวลดลงนะคะ ก็เรียกว่าตอนนี้ค่ะเริ่มที่จะขายลดลงกว่าเดิมจากกิโลกรัมหรือว่าถุงละ 120 บาท ลดลงมา 10-20 บาทต่อถุงนะคะทำให้ค่าครองชีพของประชาชนในแถบจังหวัดยะลานั้น เริ่มที่จะปรับตัวลดลงด้วยเนื่องจากราคาของมะนาวค่ะ ราคามะนาวที่ตลาดเมืองใหม่เขตเทศบาลนครยะลาเริ่มปรับราคาลดลงบ้างแล้ว โดยขณะนี้นะคะแม่ค้ามะนาวก็เปิดเผยว่าช่วงนี้มะนาวปรับลดลง 10-20 บาท โดยมะนาวลูกใหญ่จากเดิมกิโลกรัมละ 120 บาทค่ะ เหลือเป็นกิโลกรัมละ 100 บาทเท่านั้น ส่วนมะนาวลูกเล็กนะคะ ราคาปกติก็อยู่ที่ประมาณ 90-100 บาท ก็ลดลงมาเช่นเดียวกันค่ะ อยู่ที่ 70-80 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าขายปลีกก็อยู่ที่ลูกละประมาณ 10-20 บาทค่ะ ตลอดช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนเมษายนนี้นะคะ มะนาวก็จะมีราคาสูงที่สุดช่วงกลางเดือนเมษายนค่ะแต่หลังจากที่พื้นที่ของจังหวัดยะลาเริ่มที่จะมีฝนตกลงมาบ้าง มะนาวก็ออกดอกออกผลจำนวนมาก ส่งผลให้มะนาวล้นตลาดนะคะ ราคาก็เริ่มที่จะปรับตัวลดลง ประกอบกับมีมะนาวไร้เมล็ดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาขายทำให้มะนาวในพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นมะนาวไข่ ราคาก็ลดลงด้วย ซึ่งคาดว่าสักพักราคาของมะนาวนั้นจะถูกลงค่ะ ต่อกันที่จังหวัดพะเยานะคะ ก็เริ่มเดินหน้าผลิตลิ้นจี่คุณภาพค่ะคุณผู้ชมคะที่ปีนี้คาดว่าจะมีผลผลิตออกสู่ตลาดประมาณ 9,000 ตันค่ะ นายนิมิตวันชัยธนวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพะเยามอบกระดาษห่อลิ้นจี่จำนวน 600,000 แผ่นนะคะให้กับเกษตรกรผู้ปลูกลิ้นจี่และก็รัฐวิสาหกิจชุมชน 7 กลุ่มที่ร่วมโครงการการผลิตลิ้นจี่คุณภาพด้วยการห่อผล พร้อมทั้งได้สาธิตวิธีการห่อผลลิ้นจี่ที่ถูกต้องแก่เกษตรกร เพื่อป้องกันแมลงรบกวนและก็หนอนเจาะขั้วป้องกันการเกิดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตนอกจากนี้นะคะยังมีการปล่อยแตนเบียนอนาสตาตัสที่ได้รับความร่วมมือจากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านการรักษาพืชจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะควบคุมมวลลิ้นจี่โดยกิจกรรมดังกล่าวก็เป็นมาตรการในการควบคุมและก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลิ้นจี่ของจังหวัดให้ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค ด้านนายนิมิต วันชัยธนวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยากล่าวว่าทางจังหวัดก็ได้มีงบอนุมัติให้ทางด้านสำนักงานการเกษตรดำเนินการการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพของลิ้นจี่ให้เป็นพืชที่ปลอดภัยป้องกันปัญหาด้านราคาและก็การตลาดด้วยนะคะและก็ยังมีการฝึกอบรมเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตลิ้นจี่คุณภาพและระบบการเชื่อมโยงการตลาดแก่สมาชิกวิสาหกิจชุมชนทั้ง7กลุ่มพร้อมกับสนับสนุนกระดาษห่อลิ้นจี่แก่สมาชิกเพื่อเตรียมการห่อก่อนการเก็บราวประมาณ1เดือนที่ส่วนใหญ่จะห่อกันช่วงกลางเดือนเมษายนของทุกปีค่ะและผลผลิตจะสุกออกสู่ตลาดนะคะช่วงของกลางเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีการวางแผนกับผู้ที่รับซื้อลิ้นจี่นะคะได้แก่ลงและก็โมเดิร์นเทรดในการหาช่องทางทางการกระจายลิ้นจี่ ที่มีการเตรียมในการจัดงานแสดงและจำหน่ายลิ้นจี่ในงานเทศกาลลิ้นจี่ที่จะมีการจัดขึ้นในจังหวัดพะเยาและจังหวัดอยุธยามีการทำการตลาดและรูปแบบการประชาสัมพันธ์และการหาตลาดในเขตกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งทางจังหวัดเองเนี่ยนะคะคาดว่าจะสามารถระบายผลผลิตลิ้นจี่ทั้งหมดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะโดยจังหวัดพะเยามีพื้นที่ปลูกลิ้นจี่จำนวน 15,987 ไร่ ปลูกมากในอำเภอแม่ใจ อำเภอปง อำเภอเมืองพะเยา อำเภอเชียงคำ อำเภอภูซาง อำเภอดอกคำใต้ และคาดว่าจะมีผลผลิตอยู่ประมาณ 9,000 ตันค่ะ ซึ่งผลผลิตนะคะจะออกในช่วงของเดือนหน้า โดย90%เป็นพันธุ์ฮงฮวย ที่เหลือจะเป็นพันธุ์โอเฮียและพันธุ์ค่อมรวมถึงพันธุ์จักรพรรดิด้วยค่ะ ภัยแล้งได้ส่งผลกระทบนะคะต่อทางด้านเกษตรกรในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โดยเฉพาะเกษตรกรไร่มันสำปะหลังนะคะ ก็บอกว่าต้นเริ่มเหี่ยวเฉาแคะเกร็นหัวลีบผลผลิตไร้คุณภาพค่ะ เกษตรกรตำบลบ้านบัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เกือบ10 รายที่ปรับเปลี่ยนจากพื้นที่นาข้าวหันมาปลูกมันสำปะหลังหวังหนีปัญหาภัยแล้งที่ประสบซ้ำซากทุกปีเนื่องจากพื้นที่ใกล้เคียงไม่มีแหล่งน้ำที่จะสูบไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวทำให้ผลผลิตแห้งตายแต่จากภัยแล้งที่คุกคามอย่างหนักในปีนี้ก็ได้ส่งผลกระทบกับต้นมันสำปะหลังของเกษตรกรซ้ำอีกทำให้ใบเหี่ยวเฉาลำต้นแคระเกร็นและหัวมันสำปะหลังก็เล็กลีบไม่สมบูรณ์ทำให้ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ลดลงเท่าตัว จากปกติหากต้นมันสำปะหลังสมบูรณ์เต็มที่ก็จะได้ผลผลิตประมาณ 7-8 ตันต่อไร่แต่หลังจากที่ประสบกับภัยแล้งต้นเหี่ยวเฉาหัวมันเล็กลีบทำให้ผลผลิตนั้นนะคะลดลงเหลือเพียงแค่ 3-4 ตันต่อไร่เท่านั้นและจากผลกระทบดังกล่าวค่ะก็ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรต้องประสบกับปัญหาขาดทุนซ้ำอีกแต่ก็ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรนะคะจึงได้ร้องขอให้ทางภาครัฐนั้นได้ให้ความช่วยเหลือด้วยด้านนายปริญญาปิ่นสกุลอายุ 13 ปีค่ะ ก็กล่าวว่าตนมีพื้นที่นาทั้งหมด 16 ไร่นะคะแต่เนื่องจากประสบกับปัญหาภัยแล้งยาวมาต่อเนื่อง 4-5 ปีและไม่มีแหล่งน้ำโดยปีนี้นะคะก็ได้เปลี่ยนมาปลูกมันทั้งหมด 16 ไร่แต่ก็กลับมาเผชิญกับปัญหาภัยแล้งซ้ำอีกโดยคาดว่าตอนนี้นะคะน่าจะขาดทุนจากการทำไร่มันสำปะหลังนะคะก็คาดว่าปีหน้าก็คงจะมีการปรับเปลี่ยนในการปลูกพืชอื่นๆที่เรียกว่าทนน้ำมากกว่านี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะได้มีการมอบเช็คเงินสดตำบลละ 1 ล้านบาทนะคะรวมแล้ว 180 ตำบลค่ะเพื่อสร้างงานสร้างรายได้นะคะแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรค่ะที่กำลังประสบกับปัญหาภัยแล้งค่ะ นายเฉลิมพลพลวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในพิธีจัดทำบันทึกข้อตกลงการขอรับเงินอุดหนุนและพิธีลงนาม MOU โครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งที่ห้องประชุมบัวชมพูโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์พร้อมมอบเช็คเงินสดโครงการตำบลละ 1 ล้านบาทตามนโยบายของรัฐบาลให้กับประธานหรือผู้แทนศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลจำนวน 180 ตำบลเป็นเงินร่วม 180 ล้านบาทรวมทั้งสิ้น 343 โครงการเพื่อนำเงินที่ได้ไปอุดหนุนทำโครงการและพัฒนาส่งเสริมอาชีพที่สร้างงานสร้างรายได้ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่ประสบกับปัญหาภัยแล้งเนื่องจากการปลูกพืชหรือทำไร่เกษตรนั้นไม่ได้ผลผลิตซึ่งจากข้อมูลพบว่าพื้นที่เป้าหมายในจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับเงินอุดหนุนส่วนใหญ่กว่า40%นำไปจัดทำโครงการขุดลอกแหล่งน้ำเพื่อให้เกษตรกรนั้นมีน้ำใช้ในการทำเกษตรรวมถึงเกิดการจ้างงานในพื้นที่รองลงมา30%เป็นโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ส่วนที่เหลือเป็นโครงการเกี่ยวกับการส่งเสริมอาชีพด้านผ้านะคะด้านการทำประมงและด้านการปศุสัตว์ค่ะทางด้านนายเฉลิมพลพลวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่า โครงการเงินอุดหนุนตำบลละ 1 ล้านบาทเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการกระจายรายได้ลงสู่ท้องถิ่นทั้งสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนโดยเฉพาะเกษตรกรในพื้นที่ที่ประสบกับปัญหาภัยแล้งขาดรายได้จากการทำเกษตรได้มีอาชีพมีงานทำเลี้ยงครอบครัวบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยแล้งที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างอยู่ในขณะนี้ ต่อกันนะคะที่ทางด้านสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสมุทรปราการค่ะมีการรณรงค์นะคะให้เกษตรกรในพื้นที่ผลิตปุ๋ยอินทรีย์สูตรพระราชทานจากทางด้านภาครัฐค่ะ สำนักงานพัฒนาที่ดินสมุทรปราการจัดโครงการรณรงค์ส่งเสริมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์สูตรพระราชทานและจัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา โดยรณรงค์ให้เกษตรกรมีการผลิตและใช้ปุ๋ยอินทรีย์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรและจัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์เพื่อให้เกษตรกรนำวัสดุที่เหลือใช้ในไร่นาครัวเรือนหรือโรงงานอุตสาหกรรมมาฝากไว้ที่ธนาคารปุ๋ยอินทรีย์โดยธนาคารค่ะจะมีการนำไปผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์ให้กับเกษตรกรนั้นมาเบิกถอนหรือแลกเปลี่ยนนำไปใช้ประโยชน์การจัดทำโครงการดังกล่าวนะคะทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติเป็นมหามงคลในปีมหามงคลที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษาและเผยแพร่ปุ๋ยอินทรีย์สูตรพระราชทานไปสู่เกษตรกรให้แพร่หลายรวมทั้งให้เกษตรกรนั้นมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการผลิตปุ๋ยอินทรีย์และสามารถนำไปใช้ในพื้นที่ของตนเองซึ่งจะช่วยลดต้นทุนการผลิตลดการใช้ปุ๋ยเคมีรวมถึงนะคะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินและก็ความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ต่อกันนะคะในเรื่องของสภาพอากาศของจังหวัดอุทัยธานีนะคะร้อนจัดส่งผลกระทบ ที่เกี่ยวข้องกับสุนัขกว่า 5,000 ตัวที่ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดของสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะคะที่ทางจังหวัดอุทัยธานีค่ะก็บอกว่าเกิดอาการเครียดกินอาหารได้น้อยลงโดยเจ้าที่ตอนนี้นะคะต้องคอยให้น้ำเพื่อคลายร้อนเกือบตลอดทั้งวันค่ะ ที่จังหวัดอุทัยธานีนายสัตวแพทย์ปริญญาภวภูชาญชัยนายสัตวแพทย์ประจำศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า อากาศที่ร้อนจัดในช่วงนี้ส่งผลกระทบต่อสุนัขจรจัดกว่า 5,000 ตัวโดยที่ศูนย์พักพิงสุนัขนะคะได้มีการจัดสุนัขที่ขนย้ายจากศูนย์พักพิงสุนัขประเวศกรุงเทพมหานครซึ่งขณะนี้สุนัขก็เกิดอาการเครียดเห่าหอนทั้งวันกินอาหารได้น้อยลงเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด ทำให้เจ้าที่ต้องมีการใช้สายยางฉีดพ่นน้ำคลายความร้อนให้กับสุนัขเกือบทั้งวันและจากสภาพความแห้งแล้งในปีนี้รุนแรงมากทำให้การผลิตน้ำจากบ่อบาดาลแทบจะไม่เพียงพอต้องนำน้ำสำรองใส่ไว้ในถังไว้ในคอกของสุนัขเพื่อให้สุนัขนั้นได้ลงไปเล่นและก็อาบน้ำเล่นดื่มกินเพื่อคลายความร้อนและก็คลายความเครียด นายสัตวแพทย์ปริญญาภวภูชาญชัยได้ฝากเตือนไปยังผู้ที่เลี้ยงสุนัขว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีอากาศร้อนจัดสุนัขจะเครียดง่ายเมื่อแดดร้อนจัดควรนำสุนัขเข้าไปในที่ร่มและถ้าเป็นสุนัขขนยาวก็ควรตัดให้สั้นลงและนำผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตัวสุนัขก็จะลดอาการเครียดได้และหากว่าสุนัขตัวใดยังไม่ได้ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าก็จะขอให้นำสุนัขนั้นไปฉีดวัคซีนที่ปศุสัตว์ใกล้บ้านหรือที่ศูนย์พักพิงสุนัขแห่งนี้โดยด่วนเพราะจะเสี่ยงต่อสุนัขที่จะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าได้โดยเฉพาะช่วงที่มีอากาศร้อนจัดอย่างนี้ค่ะ ไปดูนะคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะก็เตรียมที่จะเปิดตัวอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่เตรียมที่จะบรรจุให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดค่ะ ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมภูไทยผ้าไหมแพรวามูลค่าการก่อสร้างกว่า 49 ล้านบาทพร้อมเปิดตัวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและศึกษาดูงานด้านวัฒนธรรมภูไทยที่สวยงามอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ที่ห้องประชุม 4/2 ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นายภุชงค์โพธิกุศไสยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมภูไทยผ้าไหมแพรวาเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนกลุ่มภูไทยจากอำเภอคำม่วงเขาวงกุชินารายนาคูห้วยพึ่งสามชัยและอำเภอสมเด็จเข้าร่วมประชุมนางสาวประภัสสรอุราสายพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมภูไทยผ้าไหมแพรวาบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับงบประมาณเมื่อครั้งที่ครม.สัญจรที่จังหวัดอุดรธานีปี 2555 ค่าก่อสร้างรวมทั้งสิ้น 49 ล้านบาทซึ่งการก่อสร้างแล้วเสร็จเรียบร้อยภายในศูนย์ค่ะประกอบไปด้วยอาคารต่างๆได้แก่อาคารหอชมเมืองอาคารต้อนรับและบริการข้อมูลนักท่องเที่ยวอาคารพิพิธภัณฑ์อาคารหอประชุมและอาคารอเนกประสงค์ ทั้งนี้การประชุมดังกล่าวคณะกรรมการมีข้อเสนอหลากหลายอาทิขอให้มหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์เป็นผู้รวบรวมข้อมูลทางด้านวัฒนธรรมภูไทยมอบหมายให้ทางเทศบาลตำบลโพนเป็นผู้บริหารจัดการศูนย์พร้อมกับย้ายสำนักงานเทศบาลตำบลโพนเข้ามาใช้เป็นอาคารสำนักงานและเตรียมเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ ด้านนายผู้ชงนะคะก็กล่าวว่าศูนย์แห่งนี้นะคะก็เพื่อที่จะให้เป็นแหล่งเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีความสวยงามโดดเด่นเหมาะสมที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่ที่ศึกษาดูงานด้านวัฒนธรรมนะคะซึ่งจะเป็นการอนุรักษ์สืบสานศิลปะและภูมิปัญญาของท้องถิ่นของจังหวัดให้ชาวภูไทยทุกคนได้ร่วมมีความภาคภูมิใจและร่วมกันพัฒนาให้ศูนย์แห่งนี้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ นี่ก็เป็นข่าวสารในช่วงแรกนะคะช่วงหน้าค่ะยังคงมีเรื่องของแต่งร้านนะคะมาฝากคุณผู้ชมค่ะติดตามได้ในช่วงหน้าของทาง Hotline เกษตรค่ะ เข้าสู่ช่วงที่2นะคะช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปทำความรู้จักกับแต่งร้านค่ะ แต่งร้านมีชื่อมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นแต่งขี้ไก่แต่งขี้ควายแต่งช้างแต่งปีแต่งยางแต่งหินแต่งอุ้ม แต่งร้านเป็นพืชล้มลุกมีเถาเลื้อยเกาะตามร้านใบมีสีเขียวผิวใบสากเล็กน้อยลักษณะคล้ายกับแตงกวาแต่มีผลขนาดยาวกว่าแตงกวาถึง2เท่าผลเป็นทรงกระบอกปลายกลมมนเปลือกสีเขียวเข้มมีเส้นสีเขียวอ่อนพาดจากโคนถึงปลายเนื้อในขาวกรอบชุ่มน้ำเมล็ดแบนสีขาวเกาะอยู่ตามไส้แตง ประโยชน์ของแตงร้าน การกินแตงร้านได้ทั้งเป็นทั้งผักสดและผักสุก โดยจะเป็นผักจิ้มกับน้ำพริก ลาบ พร่าและอาหารรสจัดของทางภาคใต้ หรือนำไปผัด ไปทำแกงจืด ตำส้มตำแตงหรือยำแตงก็ได้ คุณประโยชน์และสรรพคุณค่ะ แตงร้านเป็นยาระบายความร้อนในกระเพาะอาหารและปอด แก้ไข้ตัวร้อนในเด็ก รักษาอาการไอจากโรคปอด ขับเสมหะ คออักเสบ แก้กระหายน้ำและแก้ร้อนใน เหมาะที่จะรับประทานในช่วงหน้าร้อน ค่ะนี่ก็เป็นนะคะแตงร้านที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันค่ะช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูพันธุ์ที่นิยมปลูกนะคะรวมถึง การปลูกแตงร้านการดูแลรักษาให้ได้ผลผลิตที่ดีนะคะติดตามได้ในช่วงหน้าของ Hotline เกษตรค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าแตงร้านนะคะเป็นพืชที่นิยมรับประทานและก็บริโภคอย่างแพร่หลายในทุกภาคของประเทศไทยรวมถึงนะคะยังเป็นพืชที่หาซื้อได้ง่ายนะคะรวมทั้งยังมีการปลูกได้ง่ายอีกด้วยนะคะมาดูการปลูกกันค่ะการเลือกสายพันธุ์นะคะโดยส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็นิยมที่จะเลือกปลูกสายพันธุ์ผสมค่ะระหว่าง 209 251 นะคะการเตรียมดินปลูกก็ไถด้วยฝานนะคะแล้วก็ไถพรวนด้วยผานประมาณ 7 ตากดินนะคะ 5-7 วันค่ะใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการหว่านปุ๋ยเคมีรองพื้นด้วยสูตร 15 15 15 อัตรา 50 กิโลกรัมต่อไร่ทำการพรวนดินปรับหน้าดินหลังจากนั้นก็จะทำการยกร่องแบบปลูกผักหรือว่าชักร่องแบบปล่อยน้ำก็ได้ค่ะการปลูกจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ 70 เซนติเมตรนะคะคือระยะการปลูกคือไม่ใช่ระยะของดินการห่างกันนะคะระหว่างแถวก็ 1 เมตรค่ะขุดหลุมหยอดเมล็ดหลุมละ 2-3 เมล็ดนะคะหลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มหลังจากหยอดเมล็ดไปแล้ว 3 วันต้นกล้าก็จะเริ่มงอกส่วนการปลูกในร่องที่ปล่อยน้ำเริ่มจากการปล่อยน้ำพอดินหมาดๆก็จะทำการตีหลุมแล้วก็หยอดเมล็ดได้เลย การปักค้างค่ะใช้ไม้ไผ่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 นิ้วยาวประมาณ 2 เมตรปักตรงหลุมที่ปลูกทุกหลุมขึงด้วยตาข่ายเอ็นเพื่อให้เถาแตงร้านเกาะแล้วก็ขึ้นได้ง่ายนะคะแล้วก็สะดวกในการเก็บผลผลิตด้วยส่วนวิธีการให้น้ำค่ะก็จะใช้แบบรดน้ำฝักบัวก็ได้หรือว่าใช้สายยางลากแบบปิดน้ำหรือสาดแบบสปริงเกอร์ก็ควรจะรดเช้าเย็นในระยะแรกนะคะแล้วก็เมื่อแตงร้านออกดอกติดผลค่ะก็ดูการพิจารณานะคะตามสภาพอากาศและก็สภาพของความแห้งแล้งในขณะนั้นค่ะ การใส่ปุ๋ยนะคะใส่ อัตรา 30 กิโลกรัมต่อไร่นะคะเมื่อแตงร้านงอกมาแล้ว 10 วัน แล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยทุกๆ 10 วันอัตรา 50 กิโลกรัมต่อไร่นะคะจนกว่าจะ เริ่มทอดยอดแล้วก็เริ่มออกดอกติดผล หลังจากนั้นค่ะควรที่จะพ่นด้วยปุ๋ยน้ำหรือว่าพวก humic acid หรือ amino acid ผสมกับสาหร่ายทะเลเพื่อช่วยในการแตกแขนงการออกดอกแล้วก็เป็นการเพิ่มผลผลิตด้วยการเก็บเกี่ยวนะคะเมื่อแตงร้านอายุได้ประมาณ 45-50 วันก็เริ่มเก็บผลผลิตค่ะโดยเลือกผลที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไปใส่ถุงปุ๋ยหรือตะกร้าที่บุด้วยผ้ากันผิวแตงร้านเสียหายหลังจากนั้นค่ะนำมาคัดใส่ถุงขนาด 10 กิโลกรัมนะคะแล้วก็รอการจำหน่ายต่อไปราคาขายตอนนี้นะคะก็ไม่ค่อยแน่นอนนะคะขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศแล้วก็ฤดูกาลที่ออกแตงร้านด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็จะนิยมบริโภคกันทั้งปีก็สามารถที่จะขายได้ทั้งปีเช่นเดียวกันอีกด้วยนะคะมาดูในเรื่องของโรคค่ะ โรคที่สำคัญของแตงร้านนะคะก็จะเริ่มมีการเรียงลำดับจากการระบาดที่รุนแรงไม่ว่าจะเป็นโรคราน้ำค้างโรคใบจุดโรคใบไหม้ป้องกันและกำจัดโดยการฉีดพ่นสารป้องกันและกำจัดโรคพืชเช่นไดเมทโมท็อปเมทาเล็กซิล คอโรทาโลนิลและก็ใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้ผสมกันในการฉีดป้องกันกำจัดโรคก็ได้ค่ะส่วนแมลงที่พบว่ามีการระบาดนะคะได้แก่เพี้ยไฟแมลงหวี่ขาวหนอนกระทู้ผักหนอนคืบเต่าแตงป้องกันโดยการใช้สารเคมีนะคะเช่นอะบาเม็กซินคาร์โบซัลแฟนปิโตรเลียมออยล์หรือสลับกันพ่นจะดีกว่าเพื่อที่จะให้นะคะไม่ให้แมลงหรือว่าหนอนนั้นมีการดื้อยานะคะก็เรียกว่าการดูแลต้องเป็นพิเศษค่ะแต่ว่าถ้าได้ผลผลิตมาแล้วนะคะเรียกว่าคุ้มกับต้นทุนอย่างแน่นอนด้วยนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดนะคะของ Hotline เกษตรประจำวันนี้นะคะคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะกลับมาติดตามได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะในช่วงเวลา 15:30 น.จนถึงเวลา 16 นาฬิกาโดยประมาณนะคะโดยรับชมผ่านทาง JCTV แห่งนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะต้องขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมนะคะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ